ผิงพิมพาภรณ์อดีตนางเอกดังเสียชีวิตแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจนทำให้หลายคนช็อก เมื่อคนสนิทของผิงได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยพร้อมกับแจ้งหมายกำหนดการของการจากไปแท็กถึงผิง ซึ่งเป็น IG ของผิงพิมพาภรณ์อดีตนักแสดงสาว โดยมีใจความว่าไปสู่สุคติและภพภูมิที่ดีนะครับน้องผิง พี่ดีใจที่ได้รู้จักและทำอะไรดีๆ ร่วมกันที่ผ่านมานะครับ ขอแสดงความเสียใจกับแม่นกและครอบครัวอย่างสุดซึ้งครับ น้องผิงเสียชีวิตเมื่อวานจะรดน้ำศพวันนี้ที่วัดเครือวันศาลา3เวลา 16 นาฬิกาสวดวันนี้วันแรก 18 นาฬิกา วันต่อๆไป สวด 18:30 น.จนถึงวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 2565 ซึ่งสาเหตุของการจากไปสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเจ้าตัวหลับไปแล้วไม่ฟื้น คาดว่าน่าจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง โดยผลงานที่ทุกคนรู้จักกันก็คือเรื่องสยิวที่รับบทเป็นเต่า ทอมบอยห้าวๆจนทำให้แจ้งเกิดในยุคนั้นหลังจากนั้นก็มีงานถ่ายแบบพิธีกรรายการทีนเซ็นเตอร์ และยังมีผลงานภาพยนตร์อสุจ๊ากคู่กับลีโอพุฒรวมถึงละครเสือสิงห์กระทิงโสด และกลรักเกมพยาบาท รวมถึงมิวสิกเพลงอย่าห้ามใจผมเลยของเอ็กซ์เซอร์ราวจากนั้นผิงได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง ผันตัวเองไปทำธุรกิจด้านแฟชั่น มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แม้จะไม่ได้อยู่ในสื่อ แต่เธอก็ยังคงอยู่เบื้องหลังความสวยงามด้านเสื้อผ้าแฟชั่นทางทีมข่าวต้องขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ